สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพังพลอยทองสีดอน้องเพชรนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศยามเลิกงาน
พี่ชายมันเอาเต็นท์ไปเล่นเลย
ตอนเย็นนะคะ
เละเลยเต็นท์
นี่ก็บรรยากาศหลัง ที่ เพื่อนๆชาวช้างเอาช้างกลับบ้านแล้วนะคะ นี่ก็สามสาวดาวซิ่งนะคะ ยังอยู่กับเราอยู่ที่วังทะลุเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราจะไปดู พ่อควานพาพี่พลอยลงน้ำนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ศาลพ่อปู่นะคะ ที่เราสักการะทุกวันนะคะ เราก็ยังปักหลักอยู่ที่นี่ เหมือน เช่นเดิมทุกวันนะคะ ก็จะมี น้องเพชร พี่พลอยนะคะ แล้วก็คุณตาแสนรัก
มานะมาต้นอยู่แล้ว ไปช่วย
น้องดอนนี่สามสาวดาวซิ่งนะคะ แล้วก็น้องฝ้ายนะคะ ที่ยังนอนอยู่ที่วังทะลุนะคะ นี่ก็คุณยายนวลจันทร์นะคะ ที่เพิ่งลงน้ำ เสร็จนะคะ แล้วก็ขึ้นมานะคะ คุณยายนวลจันทร์ เราจะมาดูพี่พลอย ลงน้ำกัน
มาเร็วมา เอาลงไปเร็ว
วันนี้พ่อควานไม่ได้ขึ้นนะคะ พี่พลอย พ่อควานก็จะปล่อยให้พี่พลอยลงไปเล่นน้ำ เชือกเดียวคนเดียวเลยนะคะ
โอ้ย เราลงเลย
เรามาดูพี่พลอยเล่นน้ำกันนะคะ โดยที่ไม่มีควานอยู่
เอาลง
กลับลงดิ
พ่อควานก็จะสั่งอยู่ข้างบนฝั่งนะคะ ดูนะคะเขาทำอะไรกันนะคะ
กลับลง กลับลงดิ กลับลงเลย
อาบน้ำเชือกเดียวเล่นน้ำอยู่เชือกเดียวนะคะมีความสุขมากเลย ไม่มีเชือกอื่นมากวนนะคะ แม่น้ำนี้เป็นของพี่พลอยเชือกเดียวแล้วนะคะ นางก็จะแช่น้ำนานหน่อย มีความสุขมากเลยนะคะ นางดูมีความสุขมากเลยนะคะ บรรยากาศยามเย็น อาบน้ำชื่นใจอยู่เชือกเดียว
ขึ้นยัง ขึ้นไหม ขึ้นก็มา มา
จะอยากขึ้นจากน้ำหรือเปล่านะคะตอนนี้พ่อควานก็เรียกขึ้นแล้วนะคะ
มาเลยมา
ขอมุดอีกนิดนึงค่ะ
ตรงนี้ต้องเอาใจเขาหน่อย
ช่วงนี้ต้องเอาใจเหรอคะพ่อควาน
ใช่ใช่
เนื่องจากอะไรเหรอคะ
เดี๋ยวจะมีข่าวดีเร็วๆนี้แหละ แต่ยังไม่กล้าบอกหรอกขออุบไว้ก่อน กลัวหน้าแตก
ไม่ทราบว่ามีข่าวดีเรื่องอะไรนะคะ เรารอติดตามกันนะคะว่าพี่พลอยจะมีข่าวดีหรือเปล่า แม่ควานพ่อควานก็รอลุ้นอยู่นะคะ
ไม่กล้าฟันธง <laughs>
โอ้โอ้โอ้ยกขาโอ้โอ้โอ้ โอ้ยกขาโอ้ยกขาเล่นน้ำเลยนะคะโอ้ยกขาเล่นน้ำเลยนะคะ <laughs> ถ้าได้ลงเล่นน้ำแล้วก็ไม่อยากขึ้นเลยนะคะ
มา เร็วพอแล้วเดี๋ยวปิ้งปออีกมา
ช้างทุกเชือกเลยนะคะ
มาเร็ว
ถ้าได้ลงเล่นน้ำโดยไม่มีควานแล้วก็
มาเร็วๆมา
จะเรียกขึ้นมายากหน่อยนะคะ
ตอนนี้เรียกไม่ยากหรอก
เพราะนางไม่อยากจะขึ้น จากน้ำนะคะ
มาเร็วมา ลงไปเจ็บนะ ตีนะมาขึ้นมาเร็ว มา มาเร็วมา เร็ว
จะขึ้นมาจากน้ำหรือจะให้พ่อควานว่ายน้ำลงไปเอานะคะ
มา มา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 
จะให้พ่อควานเปียกด้วยหรือเปล่านะคะ
มา มาเร็วมา
โอ้ยกขาขึ้น โอ้ โอ้ โอ้
เอา มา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 พอแล้วมีเล่นไหม
ดูท่านาง
มา มามา
ดูท่านางนะคะ
มา
ขึ้นมาหรือเปล่านะคะ
มา เร็วๆมา เฮ้ยหาย หาย หาย มาแล้วมา
ขึ้นมาไหมคะ
ไม่
มา มาแล้วมา มาเร็ว มาเร็ว มา
ขอนอนอีกนิดนะคะ
มานั่งมา มาเร็ว เฮ้ย หาย มาเร็วมา มา
สงสัยนางไม่อยากจะขึ้นนะคะพ่อควาน
มาเลยมา มามามา มาเลยมา มา มา มา
ลุกแล้วนะคะ
มา
นางลุกขึ้นมาแล้วนะคะ นางก็ขึ้นมาแล้วนะคะ นางก็ยอมขึ้นมาโดยดีนะคะ
มา มาเลย มา มาเลย มา ไป มา มาเลย มา มาเลย มาเลย มา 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 เดี๋ยวปิ้งปออีกหรอกมา
ขึ้นมาแล้วนะคะ ขึ้นมาก็ตัวดำเมี่ยมเลยนะคะ
เร็ว
ไปค่ะ
สนุกเลยละสิคะ พี่พลอย ไม่อยากขึ้นจากน้ำเลยนะคะ ก็ยอมขึ้นโดยดีนะคะ เข้ามาชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่อง พังพลอยทองสีดอน้องเพชรด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ